คลิปนี้จะมาสอนวิธีการต่ออายุ Disney Plus Hotstar ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ผมก็จะต่อให้ดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับผม ช่วงนี้นะครับบนกระแสโซเชียลเนี่ยก็มีคนพูดถึง Disney Plus Hotstar ครับ ที่เขาปล่อยราคามาลดราคานะครับ จากค่าสมาชิกที่เคยเด้งไปโคตรแพงเลยนะครับ ผมหยุดต่อไปก็เพราะอย่างนี้ เพราะว่าเขาเด้งไปถึงราคา สองพัน ต้นๆนะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หรือ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า อะไรนะเนี้ย ผมรู้สึกว่าราคามันสูงไปนะครับ เดือนนี้เขาก็เลยออกมาครับว่าถ้าเราต่ออายุหรือสมัครเนี่ยจะเหลือแค่เดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ เหมือนจะถูกใช่ไหมครับ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าแพงอยู่ดีครับ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ แต่เหมือนสมัครส่วนหนึ่งก็สมัครทิ้งไว้นะครับ ครั้งที่เคยสมัครเนี่ยก็สมัครทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ดูบ้างไม่ดูบ้าง ก็ถือว่าคุ้มประมาณหนึ่งในงบประมาณแบบตอนนั้นที่สมัครไปอ่าเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผม ก็รู้สึกว่าถูกดี และคืนนี้เองหลังจากที่เป็นกระแส หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย คนเริ่มบ่นกันนะครับ เขาก็ปล่อยราคามาครับ เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทครับ สำหรับรายปีนะครับผม ผมก็รู้สึกว่า มันก็ยังเยอะไปอยู่ดี สักพักหนึ่งครับ เขาก็ปล่อยราคามาที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ โอ้โห ทีนี้ คนตกใจเลยครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปี มันเป็นไปได้หรอนะครับผม มันมีเงื่อนไขอะไรซับซ้อนหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พอดีเนี่ยครับ ทางเว็บดอยแซนเนี่ยเขาก็เขียนไว้ครับว่า ตอนนี้เนี่ยครับ เราสามารถสมัครได้จริงนะครับผม มันก็คือ โปรเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านั่นแหละ หรือโปรหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแหละ แต่มีส่วนลดให้พิเศษครับ สมัครบนเว็บเท่านั้นนะครับ เรามาลองดูความแตกต่างระหว่างแพ็กเกจแต่ละอันกันดีกว่าครับ แพ็กเกจที่ราคาไม่ถึงพันเนี่ยครับ เขาดูผ่านมือถือเท่านั้นครับ แพ็กเกจ mobile ก็ชื่อก็บอกแล้ว mobile ดูผ่านมือถือ ดูได้ทุกเรื่องนะครับ ดูทุกอย่างดาวน์โหลดมาได้บางเรื่องนะครับ แล้วก็สร้างได้ถึงเจ็ดโปรไฟล์นะครับผม ข้อสำคัญคือดูได้เฉพาะบนแท็บเล็ตหรือมือถือเท่านั้น โชคดีนะครับ หลักๆคือผมดูบนแท็บเล็ตมือถืออย่างเดียวเลยครับ ไม่ดูบนทีวีนะครับ ก็สบายไป ล็อกอินทิ้งไว้ได้สามอุปกรณ์ แล้วก็ดูพร้อมกันได้แค่หนึ่งอุปกรณ์นะครับ จุดนี้นะครับ น่าจะเป็นจุดที่สำคัญสุดหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับ ก็คือ มันดูได้แค่ระดับ เอช ดี ครับ แต่ เอช ดี เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเวลาดูบนมือถือเนี่ยจะ โฟร์ เค มันก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่ามือถือเนี่ยความละเอียดสูงสุดมัน หนึ่งพันแปดสิบ อ่ะ เราดูได้แค่ Full เอช ดี เนี่ยสุดละ สาม เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ย ถ้าดูบนมือถือหรือแท็บเล็ตอย่าง iPad mini อย่างเงี้ย ผมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เสียงเป็นสเตอริโอเท่านั้นนะครับ ไม่มีเสียง Dolby นะครับผม แต่พากย์ไทยอะไรเนี่ยมีให้ครบเลยนะครับ ถ้าสมัครรายเดือนจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า สมัครรายปีจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย เก้าสิบเก้า คราวนี้มาดูแพ็กเกจพรีเมียมครับ แพ็กเกจพรีเมียมเนี่ยดูได้ทุกอุปกรณ์เลยครับ จะดูบนทีวีแท็บเล็ตอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ทุกอุปกรณ์ทำได้เหมือนกันนะครับ มากกว่าอันแรกอีกนะครับ แล้วก็ล็อกอินทิ้งไว้ได้ สิบ อุปกรณ์ครับ ดูพร้อมกันได้ สี่ เครื่องนะครับ อันนี้ผมชอบมาก ต้องบอกว่าอันนี้ชอบมากกว่า Netflix นะ Netflix เนี่ยเวลาดูแยกกันถ้าอยู่คนละบ้านเนี่ย มันจะแจ้งเตือนนะครับว่ามีการเข้าดูจาก ข้างนอกนะครับ หรือว่าถ้าเครื่องข้างนอกมันก็จะมีแบบขอลิงก์ดูชั่วคราวอะไรอย่างนี้นะครับ จะดูแบบคนละที่ไม่ได้ แต่ว่าเนี้ยสามารถแยกกันดูได้เลยครับ สี่ เครื่อง สี่ คนนะครับผม ความละเอียดสูงสุดก็คือ โฟร์ เค นะครับ แล้วเสียงเนี่ยเป็น Dolby ห้าจุดหนึ่ง รายเดือน สองร้อยแปดสิบเก้า รายปี สองพันสองร้อยเก้าสิบ ซึ่งลดแล้วอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ครับ ทีนี้นะครับทางดอยแซนเขาบอกว่าโปรนี้ไม่สามารถสมัครได้บนแอป Disney Plus Hotstar ครับ สมัครไม่ได้นะครับ เข้าไปก็ยังเป็นโปรราคา นี้อยู่นะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า สองพันสองร้อยเก้าสิบ ราคาลดแบบนี้หรือแบบนี้ก็คือไม่มีนะครับผม เป็นราคาเต็มนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับ วิธีเข้าสมัครเนี่ยก็ต้องสมัครผ่านเว็บเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วลองกดเข้าไปสมัครต่ออายุดูนะครับ อ้อ ลืมบอกไปนะครับว่า โปรนี้เนี่ยครับ ก็คือต้องเป็นคนที่อยู่ในไทยนะครับ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สมัครได้เฉพาะสมาชิกเดิมเท่านั้นนะครับ คือต่ออายุนะครับ คนที่เคยสมัครไปแล้วนะครับ จะได้โปรนี้ แต่ถ้าไม่เคยสมัครเลย คุณต้องจ่ายเต็มนะครับ ก็ถ้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ หรือว่าสมาชิกยังไม่หมดนะครับ คุณไม่มีสิทธิ์สมัครโปรนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ ก็คือสมัครค่าบริการเนี่ยต้องสมัครด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเท่านั้นนะครับ จะสมัครแบบพร้อมเพย์สแกนจ่ายอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะครับ ต้องเป็นบัตรเครดิตบัตรเดบิต ถ้าไม่มีก็ต้องอาจจะขอยืมใครมา ยืมเพื่อนที่รู้จักที่เชื่อใจได้ ที่เขายอมให้เอาใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย พอได้ก็สมัครได้ครับ ระยะเวลานะครับ ก็คือตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายนนะครับ จนถึง สามสิบ มิถุนายนก็คือภายในเดือนมิถุนาสองพันยี่สิบสี่ นี้เท่านั้น ขั้นตอนก็คือเข้าที่ลิงก์นี้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่โพสต์นะครับ ก็ลองเข้าไปที่ลิงก์นี้เลยนะครับ แล้วก็สมัครได้เลย ว่าแล้วผมก็กดสมัครดีกว่าครับ ก็กดเข้ามาในลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้นะครับ ในโพสต์ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ ก็มีให้ subscribe นะครับ subscribe ก็ต้องล็อกอินครับ เพื่อยืนยันว่าเราเคยสมัครแล้ว แต่ถ้าเราไม่เคยสมัครเนี่ย มันก็จะบอกเลยว่าคือผู้ใช้ใหม่ เดี๋ยวผมก็จะใส่เบอร์โทรของผมลงไปในนี้นะครับ เพื่อที่จะ บอกว่าผมเคยสมัครแล้ว จากนั้นครับผมก็จะกด get code ครับ โค้ดเนี่ยก็จะถูกส่งไปที่เบอร์มือถือของผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกรอกโค้ดลงไป อย่างที่เห็นเลยครับว่าเราได้โปร ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจริงๆครับ แล้วโปร ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยครับ มันได้มาเพราะว่าเจ้าลิงก์ที่ให้ไว้เนี่ย มันมีส่วนลด สองร้อย บาทนั่นเองครับ ทำให้เราจ่ายจาก เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ แต่ขณะเดียวกันสังเกตฝั่งนี้นะครับ เราจะต้องจ่ายด้วยบัตรเครดิตเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจ่ายด้วยพร้อมเพย์สแกนจ่าย โอนอะไรเงี้ยไม่สามารถทำได้เลยนะครับ ต้องบัตรเครดิตเท่านั้น หรือบัตรเดบิตเท่านั้นเลย พอเรากรอกเลขบัตรเครดิตลงไปแล้วนะครับ หรือบัตรเดบิตลงไป เขาก็จะให้เราจ่าย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เราก็กดจ่ายไป จากนั้นเขาจะให้ โอ ที พี มานะครับ เราก็กรอก โอ ที พี ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะได้ คิว อาร์ Code มานะครับสำหรับสแกนนะครับสำหรับมือถือ ที่ มี Disney Plus อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะสแกนแล้วก็รับชมได้เลย ถ้าเราสมัครโปรพรีเมียมมาก่อนนะครับ จะสังเกตว่าเขาก็จะมีขึ้นเตือนนะว่าเรามีเครื่องหลายเครื่องล็อกอินไว้ เราต้องล็อกเอาท์ก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้ อ้าว เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้เลย เรียบร้อยครับ จบแล้วนะครับ ก็คือทีนี้เนี่ยดูผ่านมือถือได้ละ แล้วสังเกตนะครับตัว Subscription เนี่ยครับ ก็จะไปหมดอายุเอาปีหน้าเลยครับ สิบสอง มิถุนายนนะครับ ใช้ได้ยาวๆ หนึ่ง ปีเลย ทีนี้นะครับเราก็สามารถดู Disney Plus ตลอดทั้งปีได้แล้วครับ ในราคาแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมล็อกอิน สอง เครื่อง ดู สอง เครื่องสลับกันเนี่ยก็เหลือเฟือมากๆแล้วครับ ย้ำนะครับว่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่สำหรับโปรที่ต่ออายุเท่านั้นนะครับ แล้วก็ดูบน Mobile Device นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือแท็บเล็ตเท่านั้น จะดูบนคอม ดูบนทีวีไม่ได้ทั้งนั้นนะครับผม ส่วนลิงก์ในการสมัครนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ในโพสต์นะครับ ยังไงก็ลองไปกดดูนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย